ผู้ตรวจสอบระดับ4แห่งสำนักตรวจสอบชินอิกยอมเงยหน้าขึ้น การวางแผนทำร้ายผู้อื่นเพื่อให้ถึงแก่ความตายนั้นเป็นความผิดร้ายแรงและควรถูกลงโทษตามกฎหมายราชวงศ์หมิง แต่ยังไงเสีย บิดาของเขาก็เป็นผู้ที่มีความภักดีต่อข้าและแผ่นดินนี้ และจูโฮกรผู้เป็นเหยื่อก็ไม่ได้รับบาดเจ็บ เจ้าจึงได้รับการอภัยโทษ แต่เพื่อให้เรื่องนี้เป็นบทเรียนสำหรับพวกเจ้าทุกคน ข้าจะให้บิดาเจ้าลงโทษเจ้าตามเหมาะสม ขอให้อัครมหาเสนาบดีฝ่ายซ้ายชินชีซูจงก้าวออกมาและเฆี่ยนลูกชายของท่าน100 หน
แล้วไง
จริงเลย
ไม่เรื่องละ
ทำอย่างนี้ได้ยังไง
ท่าน ยังไงเนาะ คงลำบากใจน่าดู เป็นยังไงต่อแล้วเนี่ย
ท่านพ่อ
มันก็ช่วยไม่ได้นะ ทำผิดก็ต้องได้รับ
ไม่ไหวเลย
โทษก็ต้อง
เลี้ยงลูกอย่าง
ลงโทษเป็นธรรมดาอยู่แล้ว นั่นน่ะสิ
ฝ่าบาทพระองค์ทรงไม่อาจลงโทษบุคคลที่มีความชอบแบบนี้ได้นะพะยะค่ะแบบนี้ช่างอัปยศยิ่งนักโปรดทรงถอนรับสั่งด้วยเถอะพะยะค่ะ
ฝ่าบาท กระหม่อมขอยอมให้พระองค์ ทรงลงโทษบุตรชายด้วยกฎหมายราชวงศ์หมิงซะยังดีกว่า
แต่เท้า ท่านกล้าปฏิเสธพระมหากรุณาธิคุณของฝ่าบาทได้ยังไงกัน
ลงโทษได้
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง